นี่คดีมหัศจรรย์กรัญโยนะจริงๆนะ แล้ววันนี้ยิ่งชัดเจน ถึงณปัจจุบันยิ่งชัดเจน โอ้โหเขาด่าพ่อด่าแม่อยู่ในนิทานนี่โอ้โหนี่ตบมือโอ้ยด่าพ่อกูด่าแม่กูสะใจกูสะใจกูสะด่าพ่อกูสะใจเกิดมาเพิ่งเคยเห็นในโลกใบนี้ เขาด่าพ่อด่าแม่เจ้าของจะเป็นสะใจจะเป็นพิมพ์รัวๆตายแล้วชีวิต โพดพวกโม่บักแตมบักบักนาวบักพาบักเวอร์ตายแล้วชีวิต จะมันคักเป็นแน่เขาด่าพ่อด่าแม่เจ้าของนี่มันดีใจหลายเกิดมาเคยเห็นพี่น้องเลย ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละมีความสุขกับการที่มีคนไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเองโลกใบนี้มัน คุณลองคิดดูว่าจิตใจใครบางคนทำด้วยอะไร
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
คนเราเนาะ มันได้หมดแหละ อย่าคิดว่ามึงแน่อย่าคิดว่ามึงแน่ ด่าพ่อด่าแม่กูขนาดเนี้ย กูบอกตรงกูเปิดแน่แต่ที่สำคัญก็คือหมายจับ3ใบเนี่ยแล้วกูเอาไปโชว์กับผู้พิพากษาอยู่ในนิทานเรื่องนี้แน่นอน หมายจับจากชัยนาทจากมุกดาหารจากยโสธรมึงนี่มุกดาหารนี่มึงด่าผู้พิพากษากูจะไปโชว์มึง เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่รู้ เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่รู้ กูบอกตรงครับ <laughs> ก่อนถึงวันนั้นนะครับกูบอกตรงว่ากูเสียบใส่แฟลชไดรฟ์กูส่งศาลแน่นอน กูจะบอกให้ <laughs> Thank you เลยกูบอกเลยด่าพ่อด่าแม่กูนี่นะกูไปเปิดให้ศาลฟัง มันเป็นสิทธิ์ของกูเว้ย กูมีสิทธิ์ที่จะไปแถลงศาล กูไม่สนหรอก กูเป็นลูก กูเป็นลูกนะนี่เลือดกูออกมาเนี่ยเป็นเลือดพ่อเลือดแม่กูนี่มึงด่าพ่อด่าแม่กูกูมีสิทธิ์ที่เอาไปให้ศาลฟัง ส่วนฝั่งตรงข้าม เขาจะคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็แล้วแต่ กูไม่รู้เหมือนกันแหละนั่นพ่อแม่กูกูต้องปกป้องถ้าเขาจะปกป้องแม่วงก็แล้วแต่เขาปวดมันแล้ว กูบอกตรงนะ กูจะเสียบกูจะโหลด กูเก็บไว้หมดแล้วเลยกูจะพูดน่ะมึงไม่ต้องไปลบหรอก มึงไม่ต้องไปลบหรอกเพราะว่ากูจะไปเปิดให้ศาลฟัง กูจะไปเปิดให้ศาลฟังว่ามึงด่าพ่อด่าแม่กูขนาดไหน นี่สิทธิ์ของกู แล้วกูจะไปแถลงศาลด้วยกูจะบอกให้แล้วกูจะเอาหมายจับ3ใบด้วย ไปยื่นต่อศาล <laughs> มีผลไม่มีผลกูไม่รู้ว่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูจะไปให้ศาลดูว่าอีนี่มีหมายจับแล้วก็มีหมายจับที่มุกดาหารมันด่าผู้พิพากษาด้วย <laughs> นั่นแหละมันจะบอกกูบอกไว้เลย ศาลก็คงงงเนาะไอ้นี่พ่อมันชื่อนี่วะ พ่อมันชื่อตาชาญเว้ย แม่มันชื่อยายสมควรเว้ย มันมาปกป้องอันนี้มันด่าพ่อด่าแม่มันเว้ยแล้วอีกฝั่งนึงล่ะกูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ แล้วแต่ดุลพินิจของผู้พิพากษากูไม่รู้ กูไม่รู้แต่มึงด่าพ่อด่าแม่กูนี่กูต้องไปเปิดให้ศาลฟัง จะบอกให้ <laughs> เหมือนกันกับวันนั้นน่ะ กูเตรียมไปเต็มกราฟอยู่แล้วกูจะบอกให้ กูจะบอกให้ <laughs> อีหลี ไม่สนดอก นั่นแหละ เปิดแน่นอนบ่สน จริงๆ พ้นจากเดือนกุมภาเนี่ยกูเตรียมเอกสารแน่นอนกูเตรียมเอกสารทั้งเดือนน่ะกว่าจะถึงวันที่18กูไม่สนกูจะไม่ทำหาอะไรแล้วเดือนหน้าเนี่ยกูแกะเทปอย่างเดียวกูไปซื้อแฟลชไดรฟ์กูจะส่งให้ศาลเปิดให้ศาลฟัง กูจะให้ทนายกูเปิดให้ศาลฟังเลย <laughs> เป็นไหนกูอะ <laughs> กูไม่สนนะ <laughs> เป็นไง Jingle Bell Jingle Bell ที่ผ่านมาเป็นยังไงอ่ะ มึงขู่กูไว้น่ะเป็นยังไง Jingle Bell น่ะเป็นยังไง Jingle Bell แค่ Jingle Bell นั่นแหละ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้น โอ้ Jingle Bell จะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เอาไปมาเป็นไงล่ะ Jingle Bell ที่มึงพูดไง ปฏิโถยมึงด่าพ่อด่าแม่กูขนาดนี้มีหรือว่ากูจะไม่จัดกูจัดอยู่แล้ว กูแกะเทปไปกูส่งให้ศาลเลยกูให้ทนายกูยื่นศาลเลยกูจะบอกให้ <laughs> มีใครเป็นมือเป็นตีนแทนมึงไหมมึงจะบอกเอ้ยมึงเอาเลยไอ้ไหลมึงกูเอาอยู่แล้วมึงไม่ต้องท้ากูยานกูทำอยู่แล้ว กูแกะเทปแล้วกูส่งแฟลชไดรฟ์กูส่งเอกสารให้ศาลฟังอยู่แล้วศาลรับอยู่แล้ว รับฟังจะเห็นดีด้วยหรือไม่รู้กูไม่รู้ แต่ศาลต้องได้ยินศาลต้องได้ฟัง แล้วกูจะเอาหมายจับมึง3ฉบับมันไปส่งให้ศาลน่ะ30 ปีเดี๋ยวมึงน่ะ เดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวอีก2 ปีรอก่อนอีก2 ปีรอก่อนมึงจะเป็น50 ปีใช่ไหม <laughs> ไปไหนมึงน่ะ นั่นแหละ มึงเป็นไหน แล้วแชทที่ใครบางคนไปคอมเมนต์โน่นนั่นนี่นะโอ้ยกูบอกลงกูขี้เกียจจะปริ้นแล้ว กูจะไปยื่นศาลกูจะบอกให้ กูจะไปยื่นศาลไก่ฟงจะบอกให้ อุ้ยเข้ามาพอดีเหรอคะกูกำลังด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะเอาเข้ามาพอดีเหรอคะโอ้ยกูชอบมากเลยช็อตเนี้ย <laughs> ช็อตนี้กูชอบมากเลยนะแหมอีปอบนี่กำลังด่าพ่อด่าแม่กูนี่เฮ้ยเข้ามาพอดีเลยเฮ้ยชอบมากเลยอะกูชอบ <laughs> ช็อตเนี้ยแม่งกูจะไปยื่นศาลอีบ้า มึงเจอกูแน่ <laughs> เดือนหน้ากูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูนั่งแกะเทปแล้วก็ โหลดแฟลชไดรฟ์ใส่นั่นน่ะแค่นั้นแหละ จะบอกให้ แล้วแต่ท่านจะพิจารณา <laughs> นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้บอกตรงนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เราก็ อันนี้ ผมจะพูดยังไงเนาะ พวกเราทุกคนที่ติดตามคดีนี้มานานแสนนาน5 ปี 6 ปีเนี่ย ใครจะไปคิดทุกคน ใครจะไปคิด ใครจะไปคิด แม้แต่แซมแพมเองใครจะไปคิดแต่ก่อนแซมแพมก็เคยรักเขาไง ใครจะไปคิด ใครจะไปคิดว่ามันจะเป็นคนอย่างนี้ แต่ก่อนบักไหลก็ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อใครบางคนใครจะไปคิดว่าวันใดวันหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มีคนคิดหรอก ทุกคนรักเขาหมดแหละ จริงๆนะแม้แต่แม่กูนั่นแหละ แม่แมว โอ้ลมแรงเว้ยเดี๋ยวแม้แต่แม่ผมเขาก็รักนะ เงินเขาก็ให้นะ ให้ยืม ลำบากอะไรมาเขาก็ให้เขาก็สนับสนุนเขาก็ support นะ ใครจะไปคิด ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นแบบนี้ ยังมากงแรงก็ได้ให้กูอัปเดตโปรแกรมยังอีก แต่ว่า เดือนหน้าก็คง ปิ้นระเบิดเถิดเทิงนั่นแหละ กูบอกไปเลยนะคอมเมนต์กูเนี่ยกูเก็บหมดเลย คอมเมนต์ใครผมไม่ทราบแต่กูเก็บหมด ไลฟ์สดของปอบยานก็ต้องขอบคุณนะยานนะ กูเก็บหมดแหละ กูจะไปเปิดให้ศาลฟัง กูจะไปแถลงศาลนี่ ใครบางคนทำกับกูยังไงกูก็เอาเหมือนกันแหละ ใครบางคนไปแต่เช้าไปแถลงศาลกูก็จะไปแถลงศาลเหมือนกันแหละกูจะบอกให้กูก็มีสิทธิ์ กูก็มีสิทธิ์เหมือนกันกูจะบอกให้ ปะโถ คนเราโอ้ย มึงจะไปแถลงศาลอยู่คนเดียวมึงบ้าบอคอแตก นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารใจเย็น ให้มึงทำไปแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรมันก็เหมือนที่ร้อยเอ็ดพูดนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่ได้ชมเขาแต่ผมก็ฟังอยู่ เขาก็ไม่ได้เสียอะไรนะ วันที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเขาก็ไม่ได้เสียอะไรนะ ร้านเขาก็ยังขายเหมือนเดิม ขายนั่นขายนี่อยู่เหมือนเดิม เขาก็ยังขายยำ เขาก็ยังขายของอยู่เหมือนเดิมเขาก็ไม่ได้เสียอะไรนะ แต่บริษัทของเราล่ะ5 ไร่ใกล้เขาเลี้ยงซานอะไรเป็นยังไง นี่เกือบครึ่งล้านนะก็ต้องนี่ก็ต้อง เอาไงอ่ะ มึงยานมึงเอาไงอ่ะ คิดว่า สปอร์ตยกที่25 ไร่ก็ให้ใครบางคนแล้วเป็นยังไงล่ะสุดท้ายเป็นยังไงล่ะคิดว่าจะได้ที่ผืนงามเหรอ ที่ผืนงามบริษัทของเราเนี่ยเป็นไงหายจ้อย มันเป็นอย่างนั้นนะ เอาไงยาน วันนี้สิ่งที่ผมมองนะ ปอบยานคือเป็นตัวกระชาก จิตใต้สำนึก ความของคำว่าอิจฉาริษยาเนี่ยมันผุดออกมาเรื่อยๆ จนคนก็เห็นเฮ้ยทำไม คนเคยเขาตั้งคนที่เขาตั้งคำถามว่าทำไม หนึ่งคดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านแกมเบเทียทำไมคนเขาเทใจไปให้จำเลย ทำไมคนเขาไปรักจำเลย ทำไมคนเขาไปเอ็นดูจำเลย ทำไมคนเขา พยายาม support ช่วยค่าทนายช่วยสร้างบ้านให้ ช่วยนั่นช่วยนี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ทำกำแพงให้ปูกระเบื้องให้ทุกอย่างโน่นนั่นนี่ทำไมเขาไป support จำเลย ถึงวันนี้คุณรู้หรือยัง ถึงวันนี้เนี่ยปอบยานเป็นคนเฉลยคำตอบเองว่าเฮ้ย ก็ฝ่ายโจทก์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง คนหมู่มากเขาถึงไปสรรเสริญเยินยอจำเลยอยู่ในนิทานเรื่องนี้ แม้แต่ตัวกูเองก็เหมือนกัน แต่ก่อนกูเคยมองจำเลยเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะกูเชื่อฝ่ายโจทก์ แต่ถึงวันนี้กูเชื่อความรู้สึกของกูเองว่าเฮ้ย ก็เขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนี่ เขาสร้างพญานาคก็สร้างเพราะความศรัทธาของเขา จะไปเดือดร้อนทำไมวะ เขาสร้างบ้านก็สร้างบ้านเพราะว่าเขาหาเงินมาได้มึงจะไปเดือดร้อนทำไม เขาเปิดบริษัทมึงจะไปเป็นเดือดเป็นร้อนทำไม กูก็จำเป็นต้องไปด่าเขาล่ะ เขามีบริษัทกูจะเป็นด้วยเหรอที่ต้องไปด่าเขา อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเขาซื้อรถตู้กูจำเป็นด้วยเหรอกูต้องไปอิจฉาเขาเพราะอะไรรู้ไหมกูก็ไม่ได้อยากจะมีรถตู้นี่ นั่นแหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยฝ่ายโจทก์อยู่ในนิทานเรื่องนี้ เขาทำนั่นทำนี่แม่ ร้านกาแฟก็จะเป็นของฉัน พญานาคก็จะเป็นของฉัน และก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นของฉัน ปัญญา บ่มีปัญญาไปเฮ็ด มีแต่จะเอามีแต่จะเอาของคนอื่น สร้างเองเป็นไหมไม่ <laughs> คนเรานะครับถ้าไม่พูดออกมาเราก็ไม่เห็นพฤติกรรม ถ้าไม่พูดออกมาเราก็ไม่เห็นว่าใจลึกๆของมันมันคิดยังไง อ๋อสรุปก็คืออ๋อเกลียดพ่อเกลียดแม่ ไม่รักวงศาคณะวงตระกูลตัวเอง เป็นคนอย่างนั้น คือปอบยานนี่เป็นตัวไขปริศนาอยู่ในใจของฝ่ายโจทก์อยู่ในนิทานเรื่องนี้ฝ่ายโจทก์นั้นผมไม่ทราบนะ อย่ามาโมเมนะต้องบอกให้ เป็นคนไขว่าโอ้ เขาเป็นคนอย่างนี้นี่เอง ทำไมคนถึงไปรักฝ่ายจำเลย ทำไมคนเขาถึงไปรักพ่อพระเอกและแม่นางเอก ทำไมเขาถึงทุ่มเทใจเพราะเขาใส่ซื่อบริสุทธิ์ไง เป็นคนซื่อๆไง เป็นคนซื่อๆเป็นคนตรงๆไง ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยม เหี้ยหาประแสงของเงาอะไรเขาเลย นั่นแหละ หนึ่งคดีที่มันเป็นคดีมหัศจรรย์ก็คือ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยเขาไปเอ็นดูฝ่ายจำเลย ทำไมเขาไม่สงสารฝ่ายโจทก์วะ เป็นอย่างนั้นได้อีกนะ เอาอีหลี ไม่สั่นเด้พี่น้องเอ้ย นี่คดีมหัศจรรย์กรันยอนะจริงๆนะ แล้ววันนี้ยิ่งชัดเจน ถึง ณ ปัจจุบันยิ่งชัดเจน โอ้โห เขาด่าพ่อด่าแม่อยู่ในนิทานนี่ โอ้โห นี่ตบมือ
โอ้ย ด่าพ่อกู ด่าแม่กู สะใจ กูสะใจ กูสะ ด่าพ่อกูสะใจ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นในโลกใบนี้ เขาด่าพ่อด่าแม่เจ้าของจะเป็นสะใจ จะเป็นพิมพ์รัวๆ ตายแล้วชีวิต โพดโพบักโมบักแตงบักกบบักนาวบักพร้าวบักเวอร์ ตายแล้วชีวิต จะมันคักแม่นแน่ เขาด่าพ่อด่าแม่เจ้าของนี่มันดีใจหลาย เกิดมาเคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ย ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ มีความสุขกับการที่มีคนไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง โลกใบนี้มัน คุณลองคิดดูว่าจิตใจใครบางคนทำด้วยอะไร มันก็เป็นอย่างนั้นนะ อีหลี